จะอธิบายยังไงดีอะว่านี่คือเป็นร้านที่จุดกำเนิดของพิซซ่าชิ้นแรกของโลกที่มีแบบอายุมากกว่า 120 ปีอะขนาดไม้โอ๊กเตาเนี่ยนำเข้าจากเมืองนาโปลีประเทศอิตาลีเลยนะครับ
ต้องบอกว่านี่เป็นอาหารอิตาเลียนแบบดั้งเดิมสไตล์
หรือ
homemade แท้ๆเลยละครับ มีเมนูให้เลือกมากกว่า 20 เมนูเลย ให้ความรู้สึกเหมือนได้นั่งกินอาหารอยู่ในบ้านคน
ให้
ไปทนไม่ไหวแล้วอยากให้ทุกคนเห็นติดตามมาดูกัน
อิตาเลียนแท้ๆ เดินเข้ามาในร้านปุ๊บก็ขออนุญาตเชฟพุ่งตรงมาในครัวเลยละครับ
แป้งโดของเราจะหมักนานข้ามคืน2 วัน
เป็นแป้งไร้กลูเตน
จะต้องมีการปรับค่าของน้ำ
สำหรับแป้งพิซซ่าให้ได้มาตรฐาน
เท่ากับน้ำในเมืองนาโปลีเลยล่ะครับ
ลองตกแต่งหน้าเองได้เลยนะนี่จะเป็นคนเมืองนาโปลีแท้ๆเลยล่ะครับ
เชฟ ต่อไปก็จะนำเข้าเตาอบนะคะก็จะเป็นเตาอิฐโดยใช้ฟืนที่เป็นไม้โอ๊กในการอบค่ะจะมาจากเมืองนาโปลีทั้งหมดเลยนะคะ
ซึ่ง ซึ่ง โอ้โหกลิ่นหอมชิ้นใหญ่น่ากินมากดูสิครับแป้งแผ่นบางชีสยืดๆเข้าไปสัมผัสได้ว่าแป้งนี่นุ่มบางจริงๆฟินอยากให้มาลองกันให้ได้จานนี้จะเป็นซีฟู้ดคล้ายๆกับชุบแป้งทอดตัวปลาปลาหมึกกุ้งจากท้องทะเลประเทศอิตาลีเลยล่ะครับจานนี้ลาวิโอลี่
ดู กัดเข้า จาน ตัว มา
half ricotta พาสต้าห่อไส้ด้านในนุ่มเลยล่ะครับจานนี้ราวิโอลี่ half truffle
แป้ง
พาสต้านุ่มเห็ดทัฟเฟิลหอมฟุ้งเลยล่ะครับจานนี้ก็เด็ดเลยเส้นพาสต้าเห็ดพอชินี่จานนี้ขอเอาใจคนไม่ทานเนื้อหน่อยนะครับพอชินี่หอมนุ่มอร่อยมากจานนี้ยกให้เป็นชีสอ้วนจากสวรรค์เลยล่ะครับบูราต้าสลัดชีสจากประเทศอิตาลีนุ่มละมุนเต็มกระพุ้งแก้มไปหมดแล้ว
เส้น จาน เห็ด จาน
นี่จะเป็นครั้งแรกที่ได้กินหอยแมลงภู่อิตาลีหวานเด้งตัวขนมปังจุ่มกับซอสเข้ากันสุดๆนี้เอาใจคนรักสเต็กเนื้อจริงๆ
จาน สเต็ก
เนื้อสันในย่างมาแบบ medium rare คู่กับตัวมันบดเนื้อนี่นุ่มฉ่ำเลยล่ะครับ
dip และที่กำลังเห็นอยู่นะครับ
นี่คือเมนูของหวานสูตรลับจากคุณยายผมที่ทำให้ผมทานตั้งแต่เด็กเลยล่ะครับใช้ช้อนตัดเข้าไปโอ้โหน่ากินมากล่ะครับตัวขนมนุ่มละลายครีมนี่คือละมุนหอมนุ่มสุดๆเมนูนี้จะหาทานไม่ได้ง่ายๆนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วคืออีกหนึ่งเมนูพิเศษเลยล่ะที่มาจากตัวขนมเมื่อสักครู่นี่แหละครับโอ้ยหอมนุ่มละมุนสดชื่นขึ้นไปอีกเมนูพิเศษปิดท้ายมาเสิร์ฟแล้วล่ะครับเมนูนี้มีชื่อว่า Nutella Ring with Vanilla Ice Cream ที่ใช้แป้งพิซซ่าสอดไส้ด้วยช็อกโกแลตกินคู่กับไอศครีมทั้งหนึบเย็นอร่อยมากบรรยากาศในร้านนี้นั่งสบายให้ความ
ผม นี่ โอ้ เมนู นู
homey อบอุ่นทุกคนในร้านยิ้มแย้มกันมากเลยล่ะครับร้านสตาริต้าแบงคอกซอยทองหล่อ13ต้องมาลองกันให้ได้สักครั้ง
ครับ ซอย